สวัสดีครับวันนี้ก็ตามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้สำหรับรถ Prius นะครับที่มาแก้หลังคาซันรูฟน้ำรั่วนะครับเดี๋ยวเราก็จะรื้อเพดานหลังคาลงมาแล้วก็ไป test น้ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูการ test น้ำกับหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับว่าน้ำรั่วตรงไหนเราจะถ่ายให้ท่านลูกค้าได้ดูทุกขั้นตอนนะครับว่ามันรั่วตรงไหนแล้วรื้อหลังคากระจกซันรูฟลงมา แล้วเรามาทำการซีลขัดทำความสะอาดทั้งหมดนะครับแล้วก็ไป test น้ำใหม่อีกรอบนึงนะครับเพื่อเป็นการจบให้ลูกค้าดูว่าน้ำไม่มีการรั่วอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
นี่นะครับรถ Toyota Prius นะครับ หลังคาน้ำรั่วนะครับ เราก็ได้รื้อหลังคาลงมานะครับ แล้วก็ทำการ test น้ำแบบนี้นะครับ เพื่อหาจุดรั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ test ฉีดน้ำแบบนี้เลยนะครับ ชัดๆเลยนะครับ เนี่ยครับ น้ำเข้า ด้านบนนะครับ สองด้านเลยนะครับ หลังคาตรงนี้นะครับ เป็นแบบโฟมแล้วก็ยึดกดลงมานะครับ ไม่มีท่อระบายน้ำนะครับ ก็ต้องทำการยกขึ้นแล้วก็ซีลลงไปใหม่นะครับ ด้วยซิลิโคนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทำการซีลกันนะครับ
และนี่นะครับเราได้ทำการเอาหลังคาซันรูฟลงนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ต้องทำความสะอาดให้สะอาดมากๆนะครับ แล้วก็ยิงซิลิโคนเกรด A นะครับ ขึ้นไปใหม่ให้เป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็ถึงจะทำการขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของร้านถาวรออโต้ช็อปนะครับ เราขัดทุกซอกทุกมุมนะครับ เพื่อที่จะให้ซิลิโคนนี้อยู่นะครับ จากที่มีขี้ดินหรือเศษฝุ่นต่างๆนะครับ ช่างเฟรมช่างโอมก็จะทำการทำความสะอาดแบบนี้นะครับและนี่นะครับการยิงซิลิโคนนะครับ ต้องยิงให้เป็นชั้นๆนะครับ ยิงให้ตั้งฉากและเป็นชั้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องใช้ความชำนาญอย่างมากนะครับ แล้วเวลายกขึ้นนะครับ ถ้าเราทำพลาดนะครับ กระจกแตกนะครับ เป็นแสนเลยนะครับ กับการทำงาน หลังคาซันรูฟน้ำรั่วอย่างนี้นะครับ ถึงไม่มีร้านไหนที่อยากจะทำนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากๆนะครับ นี่นะฮะ ทำการยิงอย่างนี้แล้วก็ต้องต่อให้เข้ากันให้เข้ารูป และตรงจุดมากๆนะครับ และการยกก็ต้องพร้อมเพรียงมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ เราทำการ ยิงซิลิโคนให้เป็นชั้นแบบนี้นะครับ เรามาดูการยกขึ้นนะครับ นี่นะฮะ เราทำการยกขึ้นนะครับ ต้องพร้อมเพรียงแล้วก็ พร้อมกันมากๆนะครับนะฮะแล้วก็ให้ยกขึ้นไปใส่ลงนะฮะไม่สามารถทำให้มันบิดได้นะครับ ต้องลงล็อกมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะความ พยายามการทำงานของร้านถาวรออโต้ช็อปนะครับ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วนะครับ มันจะดังกึ๊กแล้วเข้าล็อกแบบนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูการ test น้ำกันนะครับ
หลังจากเราทำการยกลงมาแล้วก็ซีลไปใหม่นะครับ ก็มา test น้ำให้ดูเพื่อความชัวร์ก่อนนะครับ ว่ามีรั่วไหลหรือเปล่านะครับ ฉีดแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากการ ซีลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ โอเคครับ
รถพีอูที่เข้ามาซ่อมหลังคาน้ำรั่วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเข้าช่วงหน้าฝนนะครับเรายังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีรถที่มีหลังคาซันรูฟกระจกน้ำรั่วหลังคาซันรูฟน้ำรั่วก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับไปดูใหม่แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจะสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านลูกค้าและเพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ